มันเป็นนำคนดอก บอกว่าอย่าขี้คร้าน ปลูกไปโลด เพราะว่าปลูกไม้มันบ่มีพิธีรีตองหยัง ขยันเข้าไว้ คือในหลวงมันบอกล่ะครับ ต้นไม้ผสมผสานกันไปเนาะ ส้มโอนำแน่
ครับ
บักพร้าวแน่
อู้ สารพัดอย่างเลยครับพี่น้องอยู่นี่
บักยาเฮาก็บ่ได้ฉีด แมลงเฮาก็บ่ต้องไปรักษายาก เอาไว้ เอาตามแฮงมีนั่นล่ะ
ครับ
เอาแนวจั่งสิบ่ได้เคยลำไรปานใด
โอ้ คู่มื้อนี่บ่ได้ไปหาอาหารทางไกลติครับนี่
บ่ ก็นี่นำหมู่นี่ล่ะ โอ้ วนๆ นำหมู่นี่ ผักตำลึงแน่ ผักนี่แน่
คืออยากได้ผักก็ย่างล้อมสวนเฮาไปเลย
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกหนึ่งแปลงนะครับเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังนะครับเด้อ ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับนะ ไปกันเลยครับผม นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ชื่อหยังนอ
ผมชื่อนายสุข ตั้งใจสุขครับ
ครับผม โอ้ นี่คือสานี่ก็ลึกปานใดครับบาดสานี่
โอ้ 5-6 เมตรพุ้นล่ะครับ
บ่ครับ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คือไฮ่แหนแดง อู้ ปลาลอยอยู่พุ้นตัวละครับนี่
ครับ ปลามีอยู่ตัวนี้
โอ้ เฮามีอาหารให้กิน
นี่แหละ บ่ อาหารตัวนี้ล่ะ
โอ้ คือแหนแดงให้เลย
แหนแดงนี่แหละ เมื่อวานก็ลงถังหนึ่ง
อู้ นั่นเด้ เพิ่นตอดกินมุมมับ
เดี๋ยวนี้มื้อเช้ามาเหลือน้อยๆ มื้อเช้าลงอีกแล้วนี่
บ่ครับ
นี่ตัวนี้กำลังลงมื้อเช้า
อู้ นี่เด้ เพิ่นกินแซวอยู่นี่
ครับ
อู้ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ เพิ่นสิพากันมาตอดกินอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ ไฮ่แบบนี้คือมื้ออื่นเช้ามาบ่เหลือเลย
บ่เหลือ
โอ้ ยามมื้อเช้าเฮาก็จะมาเทลง อู้ ปลาตะเพียน
ครับผม
ปลาตะเพียนเด้อครับพี่น้องปลากินพืช
ตะเพียน โดยมากปลากินพืชแหละ สิเน้นว่าปลากินพืช
จักร้อยตัวกว่าครับอยู่ในนี่
โอ้ บ่แม่น 4-5 พันอยู่บ่
โอ้ย 4-5 พันตัวเลยครับ
มันใหญ่บ่ทันดี
โอ้
แล้วเจ้าของก็บ่ค่อยได้เบิ่งปานใด
ครับ โอ้ย พุ่นเพิ่นกินแหนแดงอยู่ข้างล่าง
นี่ก็อิหยังก็
แซวๆ ครับ
ท่านนั้นก็เอาไปกินนำที่นั่นนี่
โอ้ ตัวนี้ก็เป็นดอกกระเจียวบ่ครับ
เออ นี่แหละ
โอ้ ดอกกระเจียว ไอ้ดอกกระเจียวพันธุ์
ดอกกระเจียวพันธุ์
ครับผม ปลูกไว้
ปลูกไว้ถ้ากินนี่ละ อาหารบ่ต้องไปหาไกล
ครับ โอ้ คู่มื้อนี่บ่ได้ไปหาอาหารทางไกลติครับนี่
บ่ ก็นี่นำหมู่นี่ล่ะ โอ้ วนๆ นำหมู่นี่ ผักตำลึงแน่ ผักนี่แน่
คืออยากได้ผักก็ย่างล้อมสวนเฮาไปเลย
ครับผม
นี่เพิ่นก็ปลูกดอกกระเจียวพันธุ์นะครับเด้อ นี่กระเจียวหวาน โอ้ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนแดง
นี่แดง แหนแดงก็ตักจากนี่มาใส่นี่
อ๋อ ครับ นี่เป็น
เทิงๆ ก็เป็นบ่อนี่ก็สิว่าให้น้ำมัน ให้มันเต็ม ให้มันรั่วไปพุ้นนะ
ครับผม
แล้วก็สิเลี้ยงปลาค่อให้มันแล่นลงไปลงมา
ครับ ครับ
จากนั้นก็สิมาเจาะให้มันทะลุ
คือตรงนี้เป็นบ่อแหนแดงเฮา
ครับผม
แล้วก็ได้แหนแดงจากนี่ แล้วก็ไปให้ปลาเฮากิน
ครับผม
เบิ่งโซนทางนี้ โอ้ สุดยอดครับ นี่ แหนแดงเพิ่นก็จะเลี้ยงไว้ในบ่อ บ่อนี่ลึกปานใดครับบาด
ประมาณ 4 5 เมตร
5 เมตรนะครับเด้อ แล้วก็อยู่ในนาข้าวนั่นก็มีแหนแดงคือกันบ่ครับ
มีอยู่
อ๋อ
อยู่นั่นมันเกิดนะ
ครับผม เบิ่งโซนทางนี้ครับ แล้วฝั่งทางนี้ต้นไม้สิใหญ่กว่า
ครับผม เพราะเนี่ยมันปลูกไว้แต่มาใหม่ ปีใหม่ๆ นะ
โอ้ นี่บักส้มโอครับพี่น้อง โอ้ย บักส้มโอคือหน่วยใหญ่แท้ครับบัดนี้
ครับ นี่แหละส้มโอ
ป๊าด พอกินแล้วบ่ครับนี่
เบิ่งทีละ เบิ่งเป็นบ่ ผมเบิ่งบ่ค่อยเป็น
โอ้ เบิ่ง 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 เพิ่นเหลืองแล้วครับ พอกินแล้ว
เออ มันเหลืองก็เอา
ครับ
เด็ดไปที่เด็ดหน่วยสองหน่วยไปให้หลานกิน
ครับผม โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง บ่ได้เว้าเอาเด้อครับเด้อนี่ โอ้ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ครับพุ้นน่ะ บักส้มโอ
นี่ก็มี
โอ้ย
นี่ก็เป็นพวงอยู่นี่
โอ้ เป็นพันธุ์หยังครับ มันคือดกคักดกแน่แท้นี่
ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอามาตั้งแต่จันทบุรี เพิ่นเอามาปลูก
โอ้ เอามาแต่จันทบุรีแล้วเอามาปลูกไว้เลย
มันก็มาขยายพันธุ์ต่อ
โอ้ เบิ่งครับ อู้ ดกอีหลีเนาะครับเนาะ พุ้นเทิงหลังคานี่ครับพี่น้อง โอ้ โซนทางนี้บาดนี้ ผู้นี้ก็คือเป็น
คอกงัว
กำจัดหญ้าให้เฮาอยู่ในสวน
ครับผม นี่แหละ
<laughs> เกี่ยวมาก็มาให้เพิ่น โอ้ เลี้ยงงัวจักโตครับบาด
หกโตมั้งอยู่นี่
โอ้ นี่ก็คือผู้กำจัดหญ้าในสวนให้เด้อครับเด้อ นี่หกโต พุ้นเวลานั้นก็ได้จากฝุ่นจากนี่
ครับผม นี่แหละตัวนี้
ได้ฝุ่นจากนี่แล้วก็เอาไปให้สวนเฮา
เอาไปให้ต้นไม้ สวนนี่แหละ ข้าวนี่ก็ข้าวอินทรีย์นะ ผมบ่ฉีดหยังเลยเด้
โอ้
ปุ๋ยผมก็บ่ลง เพราะแต่ขี้งัวลง ผมสิเบิ่งว่า
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดไว้แต่กินเองนะ
เฮาก็เอาแต่พวกฝุ่นขี้งัวเฮาไปลงเลย
ครับผม นี่เอาจากนี้แหละ ขนจากนี้มาใส่นี่ไว้
โอ้
เอาจากนี้ก็ไปใส่
โอ้ คือเฮาเอาฝุ่นเปียกๆนี่ เอามาพักไว้ให้
เอามาพักไว้ก่อน
ครับ
ให้ตั้งหมักมันนะ
โอ้
หมักไว้
พอหมักแล้วบาดนี้เพิ่นแห้งก็เอาจากนี่ไปใส่เลย
ครับผม
ถ้าเฮาเอาแบบฝุ่นเปียกๆไปใส่ได้บ่ครับบาด
มันได้อยู่ แต่ว่าเชื้อรามันหลาย
โอ้ เฮาต้องเอามาหมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อน ให้เชื้อมันตายก่อน
ครับ ก็จั่งสิเอาไปใส่พวกต้นไม้เฮาได้เลย
ครับผม ครับ ครับ
โอ้ สอดออกมาพี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็จะเป็นป่าพร้าวบ่ครับบาด
ต้นพร้าวแน่ ต้นไม้ผสมผสานกันไปเนาะ ส้มโอนำแน่
ครับ
บักพร้าวแน่
อู้ สารพัดอย่างเลยครับพี่น้องอยู่นี่
เนี่ย
โซนทางนี้บาดนี้เฮาเฮ็ดได้จักปีครับบาดฝั่งทางนี้
ตัวนี้เป็นมูลพ่อเฒ่าเนาะ โอ้ เป็นมูลทางเมีย
ครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนแน่แล้วนะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว
เออแต่ว่าต้นพร้าวนี่ลงมาก
ฝั่งทางนี้
แม่ยายเพิ่นปลูกไว้แล้ว ผมก็มาปลูก ไปเสริมมันจักหน่อย
โอ้ เฮาก็มาเสริมพวกต้นไม้ใหญ่ใส่
เออ
โอ้ เบิ่งบักส้มโอทางนี้ก็ อุ้ย เบิ่งครับ
นั่นครับ นั่น
ส้มโอ โอ้ ทางนี้ก็คือเฮากำลังจะมาเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่
จ้า
นี่ครับ ดูแลแล้วก็กกหมาก เสริมมากกกล้วย โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ นี่ลงมาทางพี้ ข้างทางนี้ก็จะเป็นข้างหนองสาเฮาคือกัน มาเบิ่งครับ ฝั่งทางนี้ บักพร้าวเฮาได้ขายบ่ครับนี่ บักพร้าวเฮานี่
ยายเพิ่นเอาไปขายเรื่อยอยู่
โอ้ เพราะว่านี่บักพร้าวเฮานี่ก็เอาไปขายนำเรื่อย
เพราะว่าเพิ่นมีร้านอยู่ในบ้านนะ ไปวางไว้ขาย
คือเฮามีร้านค้าอยู่แล้ว
เออ เพิ่นมีร้านค้าอยู่แล้ว
ครับผม ใบเพิ่นแห้งๆ นี่บ่แม่นถืกช่วงแล้งบ่หั้นบ่ครับนี่
แม่นๆๆ
โอ้ โอ้
บ่ได้
ช่วงแล้งมาเฮาก็เจอปัญหาคือกัน
เออ บ่ได้ดูแล ย้อนเจ้าของนี่แหละ สุขภาพ
ครับ โอ้ หนองนี่ก็ใหญ่คือกันบาด
ใหญ่ ปลาหลายเด้อยู่นี่ ปลาหลาย
บ่ครับ หนองนี่เป็นหนองแรกเลยของเฮาเลยบ่
เออ หนองแรก
อุ้ย
ตัวนี้ตาเพิ่นขุดไว้นะ
โอ้
นี่ล่ะ
ปลาหลายแฮง
เออ ปลาหลาย
ครับ ตัวนี้ เป็นปลาตะเพียน ปลานิล
ปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาอะไร ปลา บ้านเฮาเขาเรียกปลาขาวมันน่ะ ปลา ปลาหยังเนาะ ปลากระโฮ
โอ้ ปลากระโฮ ครับผม
ปล่อยไว้นะ
ครับ โซนทางนี้ก็สิปล่อยเป็นปลากระโฮไว้
กระโฮ เอาพันธุ์มันไว้ทันนี่ล่ะ อันนี้นากำลังงาม
โซนทางนี้ก็คือ ว่าง่ายๆ ก็ส่ำได้ฝุ่นจากปลาแหน่ จากงัวเฮาแหน่
ครับผม
ครับ โอ้ กกพร้าวนี่เฮาก็ปลูกเสริมไปเรื่อย
เสริมไปเรื่อย
กับกกหมาก
ต้นสงสารต้นหมากเนี่ย
โอ้ย ครับ เบิ่งโซนทางนี้ของเพิ่นก็สุดยอดเด้อครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนข้างบ้าน มาโซนทางนี้ นี่ เพราะว่านี่เพิ่นก็ดูแลผู้เดียว แล้วก็จ้างเพิ่นมาซอยเสริมนำแหน่
เออ เป็นบางครั้ง
บางทีเฮาก็ดูแลบ่ถึง
แม่นอยู่
ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือกำลังสิแข็งแรงแหน่แล้ว
ครับผม ครับ ครับ
ก็จะปลูกอ้อยไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นจะปลูกอ้อยไว้ทางหน้าบ้าน
ปลูกอ้อย ทุกคนก็ได้ปลูกอ้อยประมาณ 1,000 กว่าหลุมน่ะเด้ หม่องที่ไปซี้ให้เบิ่งอะนะ
ครับผม
ลงอ้อยไว้
ครับ
ปลูกถิ่มๆ ไว้นะ ก็ที่ปลูกไว้เพราะว่า ยาเฮาก็บ่ได้ฉีด แมลงเฮาก็บ่ต้องไปรักษายาก ถ้าเฮาไปปลูกข้าวนี่มันยังฉีดโน่นฉีดนี่ ไล่โน่นไล่นี่อยู่เด้
ครับผม
บักพริกนี่ก็เฮ็ดเช้าเบิ่งเมื่อย บ่ไหว เอาตามแฮงมีนั่นล่ะ
ครับ
เอาแนวจั่งสิบ่ได้เคยลำไรปานใด
เอา
นี่บ่อหนึ่งอยู่นี่
โอ้ บ่อปลานี่หลายแฮง
บ่อปลาอยู่หกบ่อพุ้นล่ะ
โอ้ โอ้ โซนตรงนี้เฮาก็ใส่แท็งใหญ่ไว้เลยบ่ครับ
นี่แหละแท็งตัวนี้ล่ะ
โอ้ คือดูดน้ำ
ทางพุ้นก็มีแท็งหลังบ้านผมเห็นบ่นะ
ดูดน้ำขึ้นไว้เทิงนี้เลย บาดหน้าแล้งก็ปล่อย
ปล่อยลง
ครับผม
ปล่อยมันดันไปหาต้นไม้
อ๋อ เฮาลงทุนระบบ
ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ก่อน
โอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนแล้ว
เลยบ่ฮู้ แต่ว่าตัวพุ้นผมเฮ็ดไว้ทีหลัง
อ๋อ พุ้นเฮาลงทุนทั้งเบิดนั่นเบิดจักหมื่นครับบาททั้งนั้น
เกือบ 20,000 เพราะว่าเสาจ้างเขานำนะ ก็
อ๋อ
เสาแล้วก็มันแพงนำถัง ถัง 16,000
โอ้ ฝั่งทางนั้น
เออ ถัง 5,000 ลิตร
ครับผม
นั่นล่ะ
เฮาก็จะเฮ็ดไปเรื่อย
เฮ็ดไปเรื่อย
เพราะว่าหนึ่งก็คือตรงนั้นก็คืออยู่ในโครงการนำแน่
ครับผม
เฮาก็เลยกลายเป็นบ่ได้ ขุดหลายปานใด เบิ่งครับ โซนทางนี้ เดี๋ยวเฮาจึงย่างไปเบิ่งอ้อยนำแน่นะครับเนาะ
ติดกับป่าฮั้วลงไปพุ้น
โอ้ ครับ เป็นถนนล้อมเลย
เออ เฮ็ดถนนอ้อมไปเลย
ครับ โอ้ ตัวนี้จะเป็นขมิ้นเหลืองเลยพี่น้องเด้อ ขมิ้นเหลืองกินหัวได้
นี่ส้มโอต้นนี้กำลังใหญ่
โอ้ ครับ ครับ ปลูกอย่างละเล็กน้อย
สังเกตเบิ่งดินแถวๆ นี่มักส้มโอ พุ้นต้นหนึ่งอยู่พุ้น ผมก็ปลูกไว้
เพราะว่าส้มโอนี่ติดดีแฮง
ติดดีแฮงว่ะ
ครับ
ผมถ้ามันบ่ได้บ่คือก็สิได้ปรับปรุงเป็นส้มโอเป็นสวนเลยแหละ
โอ้ บักฮุ่งก็คักไปครับนั่น ไปย่างเบิ่งแหน่ครับนั่น
ครับผม ไปที่ล่ะ
โอ้ย เบิ่ง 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 โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนข้างบ้าน
ข้างบ้าน
เนาะ นาเนาะ
ครับผม
โอ้ ข้างบ้านเฮาให้มีของกินตลอดเลยตัวนี้ครับ
แม่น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 
โอ้ อยากหยังย่างมานี่เลย
เอ้ย แม่นนี่พูดเลย
<laughs> บักเขียบนี่ครับ เพิ่นก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ เขียบน้อยนา ตัวนี้มะยมชิดอยู่บ่นี่
มะยงชิด
โอ้ มะยมชิดกำลังจะแทงยอดได้ดี ป๊าด บักฮุ่งครับพี่น้องบ้าน สิสุกก็มีแล้วตัวครับนี่
เออ
โอ้
บิดเอาที่น่ะ
ครับ
เอาไปกินได้ บิดเอาไป
โอ้ เป็นพันธุ์หยังครับบาด
น่าสิเป็นแขกดำ ผมก็บ่แน่ใจนะ
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บิดเอาไปโลด ไปตำส้มไปหยัง
อุ้ย เบิ่งครับ
ผู้ใดก็มาขอหลายอยู่ เอาไปโลด
โอ้ ครับ นี่ อยากเอาไปกิน เบิ่ง เป็นแขกดำนะครับเด้อ
นี่ก็ฮุ่งเตี้ย
ป๊าด อยู่ข้างบ้านแฮงตะคักแฮงหวาน เบิ่ง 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 ตัวนี้เฮาซื้อพันธุ์มาบ่ครับ หรือจั่งใดนี่
ตัวนี้แม่บ้านเพิ่นซื้อพันธุ์มา
โอ้
น่าสิเป็นบักฮุ่งเตี้ย
โอ้ เป็นบักฮุ่งเตี้ย โอ้ย
ตัวนี้บ่แน่ใจ
หน่วยหนึ่งสิบ่ 2-3 โลหั่นบ่ครับเนี่ย
ประมาณพุ้นละคือ
โอ้ เฮาปลูกไว้พอปีแล้วบ่ครับนี่
ปีกว่าแล้ว
โอ้ ปีกว่า เบิ่ง
ก็นี่แหละประมาณ
โอ้ย เนื่องไว้จนได้ดึงเสือกไว้เลย
ครับผม
<laughs> สุดยอดอีหลีครับ เบิ่ง เบิ่ง โซนนั้นนี่ โอ้ ปลูกอ้อยใส่กระถางไว้นำ
เออ ปลูกอ้อยใส่กระถาง
ครับ เบิ่งนี่
แต่สังเกตผมปลูกไว้นะ
ครับ
อ้อยบ่มักอันอยู่ตารางปานใด ที่มันอยู่เนี่ยมันยังนวลขึ้น
บ่ครับ
แต่อยู่บ้านยังบ่ทันออกอยู่
โอ้ โอ้ แสดงว่าเฮาปลูกใส่กระถางนี่สิโอเคกว่า
โอเคกว่า
ทดลอง
ในยูทูบ เออ ในยูทูบ ครับ มันปลูกใส่ต้นอ้อยแต่นี่แหละ เต็มอยู่ ปลูกง่าย ดูแลง่ายนำ
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็เลยเอามาทดลองเบิ่งใส่ในกระถางไว้ก่อน
มาทดลองก่อน เออ
เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเฮาก็ปลูกลงดินก็ทดลองเบิ่งแล้ว
เออ ทดลองแล้ว บอกบ่ยังสู้บ่ ความสูงยังสู้ตัวนี้ก็บ่ได้
โอ้ ปลูกอ้อมบ้านเลยตัวครับนี่
แม่นอยู่นี่ นี่
โอ้ ปลูกเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง โซนทางนี้ นี่ อ้อมบ้านไว้เลย
นี่แหละ นี่ นี่
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง สิเป็นอ้อยทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
อ้อยดำ อ้อยดำตัวนี้
อู้ อ้อยดำ
อ้อยดำคั้นน้ำล่ะ เห็นบ่นั่น ต้นนั้นปลูกพร้อมกัน
อ๋อครับ
ลงดิน
ต่างกันเลย
เออ ต่างกันนั่น นั่น
ครับ ปลูกมื้อเดียวกันพร้อม
มื้อเดียวกัน
ครับ
นี่ตัวนี้
แล้วก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยส่ำกัน
คือกัน
แต่ว่า
สูตรเดียวกัน
โอ้ ใส่ในกระถางนี่โอเคกว่า
ในกระถางโอเคกว่า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องนี่ แค่จักเดือนครับ เฮาปลูกถึงเดือนแล้วบ่
ต้นเดือนกันยา
ต้นเดือนกันยา หว่างหั้นนี่ต้นนี้ครับ โอ้ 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 เดือนกว่าๆ
ๆ เดือนกว่า
ครับ ขึ้นแล้ว
นี่ล่ะ
คือเฮาปลูกใส่กระถางนี่โอเคกว่า
โอเคกว่า
ดูแลง่ายกว่ากัน
ดูแลง่าย
ลงในดินเฮานี่ยังบ่ทันโผล่ขึ้นเลย
นั่นๆ ลงในดินยังบ่
ครับ
โผล่อยู่แต่โผล่ยังสู้ตัวนี้บ่ได้
อ๋อ
ตัวนี้โอเคกว่า
ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยส่ำกันทั้งหมดเลย
ส่ำกันหมด
ครับ นี่ครับ โซนทางนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝุ่นป่าบักม่วงเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่าวนองพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งโซนทางนี้นำแน่
เห็นบ่
สวนข้างบ้านเพิ่นครับผม กล้วยพันธุ์หยังครับบ้านนี่
เขาเจ้าว่าพันธุ์เทพ
โอ้
เขาว่านะ
เพิ่นคือเตี้ยแฮงแท้ครับบาด
บ่ฮู้คือกัน
โอ้
ต้นมันใหญ่แต่เตี้ย
โอ้ ต้นใหญ่แต่ว่าก็เตี้ย
ครับผม
เบิ่งครับ ซั่วเพิ่นสิสุดปีนี่สิบ่จูดินบ่ครับ
บ่แน่ น่าสิประมาณต้นอันเก่ามันก็จูดิน
บ่ครับ
เคยได้แล้ว
อ๋อ
นี่อยู่นี่เอาไปกินแล้ว
ครับ เป็นกล้วยเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เบิ่งโซนทางนี้นำแน่ เอาครับน้าครับ บาดนี้ ถ้าพี่น้องอยากมาเล่นนำจั่งซี้มาได้บ่ครับบาด
มาได้อยู่ครับ
ครับผม หรือว่าเพิ่นมาบ่ได้จั่งซี้ พอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังน้อครับ
062 625 8259
ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้วเนาะ เอาครับน้าครับ บาดสุดท้ายนี้น้าสิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรคือน้านี่ครับผม
ก็ที่จริงผมก็เคยเว้าอยู่ให้ชาวบ้านชาวเมืองฟังอยู่ มันเป็นนำคนดอก บอกว่าอย่าขี้คร้าน หมู่เจ้ามันยาก บอกนี่ ยากนำขี้คร้าน อย่าขี้คร้าน ปลูกไปโลด เพราะว่าปลูกไม้มันบ่มีพิธีรีตองหยัง ว่าแต่มันได้อุดมสมบูรณ์ ไอ้ขี้งัว แล้วก็ดูแลน้ำแหน่ ตัวใดมักน้ำก็เอาน้ำมันกินก็เท่านั้นแหละครับ ขยันเข้าไว้คือในหลวงเพิ่นบอกล่ะครับ มีฝากเท่านี้แหละครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณน้าหลายๆ ครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ